นอนครับผม โอ้ โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห
นี้เราจะเล่นเกม Pharaoh's Tomb กันนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะได้สักกี่บาทนะฮะ เริ่มที่ สี่ร้อยสามสิบสาม บาทครับ โอเค มาถึงก็ได้ แตกเลยนะฮะ แตกนิดหน่อยหน่อย นิดหน่อยหน่อยแล้วก็เอานะครับ ไปนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมของค่ายโจ๊กเกอร์นี่เองนะฮะ ภาพถือว่าสวยอยู่น่าเล่นทีเดียวเชียว เราเติมน้อยไปไหมนะ มันดูยากยากนิดนึงนะ อ่า หน้า หน้าไพ่อะ หน้าไพ่จะดูยากนิดนึงนะครับ เหลือ สามร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับผม สามร้อยหกสิบเจ็ด ยังเงียบๆอยู่เลยนะครับผม <laughs> ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เราไม่รีบ เอาครับ มาครับ ได้มาสิบแปดบาทครับ เฮ้ย สิบสาม <laughs> ได้มาสิบสามบาทก็ยังดีครับ อ่า นี่ก็เก้าบาท จับคู่ตั้งเยอะนะฮะ แต่ได้แค่เก้าบาท <laughs> เจ็ดสองบาท เอาเว้ย ไปครับ ทุนไม่หมดแล้วก็ยังหมุนได้เรื่อยๆนะครับ อืม ต่อครับ ต่อ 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 โอ้ สิบสองบาทครับผม ไม้นี้ แต่งบเราเหลือแค่สามร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหลือสักกี่บาท จะได้แตกไหมวันนี้ก็คอยดูกันนะครับ สิบสองบาทครับ รู้ไม่ทันนะครับกี่บาทเมื่อกี้ แต่ตัวนี้มันจะให้เป็น ให้ดีนะไอตัวเนี้ย ตัวสุสานฟาโรห์อ่า มันให้ มันจะเชื่อมตัวอื่นได้นะครับ ไม่เข้มข้นเราไม่นอนครับผมโอ้โอ้โห เดี๋ยวโอ้โห กี่บาทเนี่ย สองพันเลยเหรอ เฮ้ยโหดจังวะ โอ้โห เฮ้ยเป็นหมื่นไหมเป็นหมื่นไหม น่าจะไม่ถึงนะน่าน่าจะแตกเล็กๆ เออแต่เอ้ยได้แล้วว่ะผมว่าได้แล้วว่ะ ก็ ผมว่า หยุด แค่นี้ก่อนนะจากงบสามร้อยกว่านะตอนนี้ได้มา สองพันหกร้อย กว่าบาท ก็เพียงพอแล้วครับ แค่นี้ก็ได้ค่ากินขนมกินอะไรนะฮะสำหรับใครสนใจก็ กดลิงก์ใต้ภาพที่มาเล่นกับเราได้นะครับ เล่นเว็บเดียวผมนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ